คือตัว Planet X ของเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลมากๆ นี่ดวงอาทิตย์วงสีขาวๆเนี่ยคือจำลองวงโคจรดาวเนปจูน ปรากฏเป็นเหมือนดาวเล็กๆดวงหนึ่งบนท้องฟ้าเท่านั้นเอง จุดที่ตัวดาว Planet X จะเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดห่างไปประมาณ 60,000 ล้านกิโลเมตร 60,000 ล้านกิโลเมตรเนี่ยคือประมาณ 200 เท่าระยะห่างโลกดวงอาทิตย์
อืม
และจะใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์น่าจะ 10,000 ปี
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
อวกาศคาดไม่ถึง
สวัสดีครับพัตเตอร์ครับ
สวัสดีครับกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ นิวค่ะ ใน EP ที่แล้วค่ะ เราพาทุกคนไปสำรวจดาวพลูโต แต่ว่า EP นี้เราจะขยับไกลออกไปหน่อย แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่ามันต้องไกลมากขนาดไหนเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เจอน้อง แล้วก็ไม่รู้ว่าอยู่ในระบบสุริยะหรือเปล่า หรือว่าเขาอยู่ตรงไหนกันนะ
ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงดาวที่ชื่อว่า Planet X ครับ ก็เหมือนที่เราเกริ่นกันไปตอนที่แล้วว่าเรามีการพยายามค้นหาดาวเคราะห์ดวงที่9นะจนในตอนนี้มันไม่มี9แล้ว แต่ว่าในตอนนั้นนะเราก็ยังค้นหาดาวเคราะห์ดวงที่10ด้วย ที่คิดว่ามันจะมีจริงๆ ซึ่ง
ครับ
หลักการคำนวณในสมการของคณิตศาสตร์เนี่ย เราและนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันจะต้องมีดาว Planet X อยู่ข้างนอกนั่นที่ไกลกว่าดาวพลูโตใช่ไหมครับ
ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในตอนนั้นเราคิดว่าพลูโตคือ Planet X เลย
อ๋อเหรอ
เราคิดว่าพลูโตต้องเป็นดวงที่ใหญ่แน่ๆ แล้วพลูโตก็ทำให้นักวิทย์ผิดหวังเพราะเล็กนิดเดียว
อืม
มันก็เลยแบบ นายไม่ใช่ Planet X หรอก เดี๋ยวเราหาต่อก็ได้ เดี๋ยวหาอีกดวงนึงมันต้องมีอยู่แหละ จนกระทั่งในท้ายที่สุดนักดาราศาสตร์ก็ได้มารู้ในภายหลังนะครับ ว่าข้อมูลจากบนโลกของเราที่วัดมวลดาวเนปจูนมันคลาดเคลื่อน ดาวเนปจูนดวงเดียวเนี่ยเพียงพอต่อการดึงให้ยูเรนัสมันเบี่ยงหนีไปได้ละไม่ต้องมีไอ้ Planet X อยู่ข้างนอกนั้น แต่ความจริงก็ยังมีอีกดวงที่เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเล่ากันในวิดีโอนี้นะครับ
แล้วทำไมเราถึงยังเชื่อว่ายังมี Planet X อยู่ข้างนอกนั่นนะครับ
เพราะว่าเราก็เจอดาวเคราะห์ดวงใหม่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้อธิบายให้เห็นภาพกันก่อน อาจจะต้องพาพี่นิวพี่พัตเตอร์ และคุณผู้ชมครับ ย้อนกลับไปถึงสมัยที่เราเจอดาวเคราะห์ดวงใหม่ ไปดูมหากาพย์การค้นพบไอ้ดาวที่อยู่ข้างนอกนั้นกันนะฮะ อย่างในอดีตเนี่ยเรารู้แค่ว่าระบบสุริยะสิ้นสุดที่ดาวเสาร์
อืม
นั่นคือดาวเคราะห์ดวงที่ไกลที่สุดแล้วนะครับ คือทั้ง5ดวงเนี่ยครับเป็นดาวเคราะห์ที่มีความสว่างเพียงพอให้เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ก็เลยเห็นว่ามันเคลื่อนที่ขยับเขยื้อนไปมาบนท้องฟ้านะครับ
อืม
และในช่วงเวลาถัดมาเนี่ยเรามีการพัฒนากล้องโทรทัศน์ขึ้นมานะฮะตั้งแต่ที่กาลิเลโอใช้มาจนถึงแบบที่เซอร์ไอแซคนิวตันใช้ เราเริ่มส่องไปเห็นดาวที่อยู่ไกลมากขึ้นได้ จนคืนหนึ่งในปี 1781 เนี่ย คุณวิลเลียมเฮอร์เชลนะครับนักดาราศาสตร์อังกฤษส่องไปเจอว่ามันมีดาวดวงหนึ่ง ลักษณะเป็นเหมือนดาวเคราะห์เลยที่เราไม่รู้มาก่อนว่ามันมีดวงนี้เนี่ยสร้างความแตกตื่นมากเพราะก่อนหน้านี้เราเห็นด้วยตาเปล่ามาตลอด
อืม
แล้วมันมีอีกดวงหนึ่งที่ซ่อนอยู่ที่เรามองไม่เห็นอยู่ไกลกว่านั้น ด้วยความเป็นคนอังกฤษที่รักชาตินะครับคุณเฮอร์เชลตั้งชื่อดาวเคราะห์ดวงนี้ตามกษัตริย์จอร์จที่3 แต่นักดาราศาสตร์บอกไม่เอา
อ๋อ อืม
เราไม่เอาแบบนี้ขอเป็นชื่อเทพ
อา
อืม
เลยได้เป็นชื่อดาวยูเรนัสมาแทน พอเจอยูเรนัสเสร็จแล้วปุ๊บ นักดาราศาสตร์ก็ไปย้อนดูภาพที่ถ่ายในอดีต ก็เจอว่าเราเคยถ่ายติดยูเรนัสมาแล้วหลายครั้งนะครับ
อืม
เราเลยสังเกตดูการเคลื่อนที่ของยูเรนัสบนท้องฟ้า แล้วเอามาเทียบกับกฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตันกฎที่เราเคยใช้ในตอนเรียนคณิตศาสตร์กันเนี่ยฮะ
อืม
เอามาลองเทียบดูครับว่าดาวยูเรนัสเนี่ยเคลื่อนที่ตามที่นิวตันคำนวณไว้ไหม ผลปรากฏว่ามันเคลื่อนที่เบี่ยงไปคาดเคลื่อนไปจากที่คำนวณ
อืม
มีอยู่2อย่าง นิวตันมั่ว
อืม
กับ2คือมีดาวเคราะห์อีกดวง
อืม
ที่ดึงเอาไว้
ที่ดึงเอาไว้จุดนั้นเนี่ยครับทำให้มีนักคณิตศาสตร์2คนคนหนึ่งชื่อเออร์แบนเลอเวริเยคนฝรั่งเศสนะครับอีกคนชื่อจอห์นคูชอดัมส์สองคนเนี่ยลองคำนวณหาตำแหน่ง ว่ามันมีดาวอีกดวงอยู่ตรงไหน หลังจากคำนวณได้เสร็จแล้วเนี่ยครับคุณเลอเวริเยเนี่ยได้ส่งข้อมูลไปให้นักดาราศาสตร์ชาวเยอรมันครับใช้กล้องดูดาวดวงนั้นส่องไปดู
อืม
แค่คืนเดียว เจอเลยฮะว่ามันมีดาวอีกดวงอยู่บนนั้น จริงๆเรื่องเนี้ยมีความพีคนิดนึงคือฝั่งอังกฤษอะครับเจอได้ก่อน แต่ที่หอดูดาวเขาใช้แผนที่ดาวรุ่นเก่า เลยไม่รู้ว่าไอ้ดาวดวงนั้นนะคือดาวเนปจูน
อ๋อ
อืมไม่ได้อัปแพท
กลายเป็นฝรั่งเศสตัดหน้าไม่ยอมอัปเดตนะฮะ
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายไป
แล้วทีนี้หลังจากที่เราค้นพบว่าเอ้ยเรามีดาวเนปจูนแล้วอะค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้เราได้สำรวจพลูโตต่อแต่ว่าสำรวจเสร็จแล้วว่าเอ้ยไม่ใช่ Planet X นะแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มที่จะค้นพบหรือว่าเจอแล้วไหมนะคะ
คืออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า จริงๆทุกอย่างครับที่มีมวล มีแรงโน้มถ่วงหมด
อืม
มีแรงที่ดึงดูดกระทำกันได้หมดแต่เราคิดว่าดาวเนปจูนเนี่ยมวลไม่มากพอจะดึงดาวยูเรนัสได้ ต้องมีอีกดวงหนึ่งที่ใหญ่พอๆกับเนปจูนช่วยดึงกันอยู่เป็นสองดวงช่วยดึงให้ยูเรนัสมันเคลื่อนที่เบี่ยงออกไป
อืม
อืม
ไอ้ที่การคำนวณนั้นมันผิดพลาดนะครับแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าผิดพลาดหรือเปล่า
อืม
แล้วก็เกิดเป็นความพยายามตามหา อย่างในตอนที่แล้วเราพูดถึงคุณเพอร์ซิวัลโลเวลไปนะฮะ คุณโลเวลเนี่ยเขาเป็นคนจุดประกายไอเดีย Planet X ขึ้นมา คือเขาเป็นนักธุรกิจที่อินเรื่องอวกาศมากๆเป็นคนที่เคยบอกว่าดาวอังคารมีคลอง
อืม
พอส่องกล้องไปเจอแต่ความจริงคือกล้องเขาคุณภาพไม่ดี
อืม
แต่กับไอ้เรื่องทฤษฎี Planet X เนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยผมศึกษาดูตำแหน่งดาวหางที่มันโคจรอยู่ไกลๆวนเข้ามาในระบบสุริยะเนี่ย พฤติกรรมมันเหมือนกับว่ามีดาวอะไรไปดึงมันไว้อยู่
อืม
ดาวดวงนี้ต้องมีมวลประมาณ7เท่าของโลก และโคจรอยู่ไกลกว่าดาวเนปจูน พอท้ายที่สุดเนี่ยเราค้นพบดาวพลูโตเราเจอว่าพลูโตเล็กกว่าดวงจันทร์อีก
อืม
ไม่น่าจะเป็น Planet X แล้วเราก็มีความพยายามจะตามหาครับว่าพลูโตไม่ใช่ Planet X แปลว่าไอ้ดาวดวงเนี้ยยังอยู่ข้างนอกนั้น
อืม
ยังหาไม่เจอหรือเปล่ามีความพยายามในการตามหาอยู่นะครับจนกระทั่งเมื่อเราส่งยาน
อืม
Voyager 2 เดินทางไปสำรวจเดินทางไปบินผ่านดาวเนปจูนเสร็จแล้วปุ๊บ วัดขนาดมวลดาวเนปจูนได้เอามวลดาวเนปจูนมาแทนค่าสมการของนิวตัน perfect แปลว่าก่อนหน้าเนี่ยอุปกรณ์บนโลกเราไม่แม่น
อ๋
อืม
ก็เลยทำให้ทฤษฎี
อ
Planet X ถูกล้มล้างไปรอบหนึ่งในช่วงปี
อืม
1990 ที่ผ่านมาครับ
Perfect คือหมายความว่าพอเราออกไป ได้ข้อมูลกลับมาปุ๊บกลายเป็นว่าเอ้ย มวลของดาวเนปจูนมันมากพอที่จะดึงยูเรนัสให้มีความผิดปกติ อยู่แล้วนั่นหมายความว่า
ครับ
Planet X ที่คิดกันไว้ว่ามันควรจะเป็นตัวที่ช่วยยูเรนัสดึงก็ไม่มีแล้ว
ใช่ครับก็คือเอามาแทนค่าสมการที่
อืม
ผมยกไปตอนแรกก็คือ F เท่ากับ G คูณ M1 คูณ M2 หาร R กำลังสอง
เท่ากับศูนย์ครับ
ถ้าจำกันได้สูตรนี้เราจะเคยผ่านตากันมาแล้วแล้วผมร้อนกับมันมาก
อืม
<laughs> นะฮะแต่นี่แหละคือเราสามารถแทนได้เลยเอามวลของยูเรนัสกับมวลของเนปจูนมาแทนในสมการแล้วก็พบว่า
อืม
ไอการที่ยูเรนัสโคจรคลาดเคลื่อนไปมาจากตรงนี้จริงๆก็เลยทำให้ไอตัว Planet X ตัวต้นฉบับตอนแรกเนี่ยก็ไม่มีอยู่จริง
ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าสมการคณิตศาสตร์ในตอนแรกที่เขาใช้วัดกันขึ้นมาค่ะมันผิดพลาดเหรอคะมันเป็นไปได้ใช่ไหมว่ามันจะผิดพลาดได้
นะครับ มันผิดพลาดเพราะเราแทนค่าผิด
อืม
<laughs> เรา คำนวณค่ามวลของดาวเนปจูนไว้อย่างหนึ่งแต่เราไปวัดจริงๆแล้วเอ้าเนปจูนมีมวลมากกว่านั้น
อืม
อืม
สามารถดึงได้มากกว่า
อืม
จนพอเรารู้ตัวแปรมวลยูเรนัสมวลเนปจูนเรารู้แรงที่กระทำรู้แรงเสร็จปุ๊บเรารู้ว่ามันเคลื่อนที่คลาดไปเท่าไหร่คำนวณออกมาได้พอดีตามสมการครับ
อืม แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้หยุดยั้ง การค้นหามันใช่ไหมครับคือเราก็ไม่ได้ไม่เชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยพอเราเห็นว่าสมการมันผิดเฮ้ยมันไม่ได้มีตัวแปรที่มากพอที่จะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีดาวดวงนั้นอยู่ตรงนั้น
อืม
คือเราก็ไม่หยุดนะครับจริงๆเหตุผลที่เราไม่หยุดเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เจอว่ามีดาวที่อยู่ไกลกว่าดาวพลูโตเพิ่มมากขึ้น เมื่อก่อนเนี่ยที่เราคิดว่าพลูโตเป็นดาวเคราะห์เพราะมันมีอยู่แค่ดวงเดียวที่เราค้นเจอ
อืม
หลังจากนั้นเราเจอพวกแบบดาวเคราะห์แคระที่อยู่ไกลกว่าดาวพลูโตออกไป เจอวัตถุต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะฮะพวกเนี้ย นักดาราศาสตร์จะเรียกรวมกันว่า TNO Trans-Neptunian Object หรือบรรดาก้อนหินต่างๆที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ไกลกว่าดาวเนปจูน
อืม
อืม
เราเจอเพิ่มมากขึ้นจนก็มีความรู้สึกว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องมีดาวเคราะห์อยู่ข้างนอกด้วยหรือเปล่า ในเมื่อเราเจอก้อนหินต่างๆเต็มไปหมดเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์เราเนี่ย มีวงแหวนชั้นที่2 เมื่อก่อนเราจะคิดว่าวงแหวนชั้นเดียวที่รู้จักคือไอ้แถบดาวเคราะห์น้อยอะครับช่องว่างระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส
อืม
ที่จะมีดาวเคราะห์น้อยโคจรอยู่เป็นหมื่นกว่าดวงเลยแต่กลายเป็นว่าในช่วง20ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เราไปเจออีกแถบหนึ่งอยู่เลยดาวเนปจูนออกไป ก็มีก้อนหินโคจรอยู่รอบเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าถ้ามันมีก้อนหินพวกนี้อยู่เป็นไปได้ไหมที่จะมีไอ้ Planet X เนี่ยอยู่จริงๆ
ที่จะมีดาวเคราะห์อีกดวงหนึ่งที่อยู่ถัดออกไปเหมือนกับวงแหวนชั้นใน
ถัดออกไปอีก ใช่ครับก็เลยเป็นความพยายามในการค้นหาจนกระทั่งในปี 2016 เนี่ย
อืม
มีนักดาราศาสตร์2คนเสนอทฤษฎีขึ้นมาครับ Planet X ของเราเนี่ยมีจริง
อืม
กลับชาติมาเกิดใหม่ในชื่อ Planet 9 นะฮะ
เพราะว่าพลูโตถูกลดขั้น <chuckles>
ถูกลดไปแล้ว ก็เลยเหลือ9ดวงแต่ในคลิปนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายเราก็เรียกว่าเป็น Planet X เหมือนเดิมเพราะ
โอเค
X ในที่เนี่ยคือไม่ได้แบบเป็นตัวเลขโรมันนะฮะที่เป็นเลข10แต่ก็คือแบบเหมือนเป็นดาวปริศนาเหมือนสารเคมี
อืม
X อย่างนั้นนะฮะ
อืม
อ๋อโอเคเลยผมกำลังจะถามเลยว่าทำไมไม่เป็น
คือยังหา อืม
Planet IX
อ
<chuckles>
มันน่าจะดูซับซ้อนเกินไปนะ
า
อืม
ฮะก็เลยแบบเป็น Planet X เหมือนเดิมละกันซึ่งเนี่ยเดี๋ยวพาไปรู้จักกันนะฮะว่าไอ้ Planet X ที่เราคิดว่ามีอยู่เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรแล้วแบบนักดาราศาสตร์ทราบกันอย่างไรนะฮะ
ซึ่งก็เป็นสมมติฐานเนาะตอนนี้
ตอนนี้เป็นสมมติฐานครับเพราะเรายังไม่เจอ แต่วิธีที่เราคิดว่าดาวดวงนี้จะมีอยู่จริงเพราะเราไปเจอดาวอยู่2ดวงครับเดี๋ยวแอบเปิดภาพให้ดูกัน มีดาวอยู่2ดวงที่ลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเปิดเป็นเส้นวงโคจรให้ดูนะฮะ
อืม
เส้นอันเนี้ยคือตัววัตถุที่เราไปค้นพบ จะเห็นว่ามีความรีที่สูงมากๆ เป็นพวกก้อนหินที่โคจรรอบดวงอาทิตย์นะฮะขนาดใหญ่ประมาณ 300-400 เมตรเท่านั้นความน่าสนใจคือระบบสุริยะของเราคือตรงนี้ไอ้วงกลมเล็กๆตรงนี้
อืม
อืมวงกลมสีฟ้าเนี่ยใช่ไหม
แต่เนี่ยดาวพวกเนี้ยวงโคจรมันรีมาก
อืม
โคจรรอบดวงอาทิตย์1รอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ10,000 ปี ลองนึกสภาพว่าแบบ10,000
อืม
ปีกว่าจะวนเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์รอบหนึ่ง
อืม
แล้วเราไม่ได้เจอแค่2ดวงครับจริงๆเราเจอเยอะมากๆแถบสีม่วงเนี่ยครับคือบรรดาวัตถุที่เราเจอพวกดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ไกลออกไป
อ๋อ อืม
คือตรงนี้หมดเลย แล้วไอ้ทุกดวงที่เราเจอพฤติกรรมของมันคล้ายกันคือวงโคจรมีความรี
อืม
อืม
แล้วหันไปทิศเดียว
อาก็คือฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนี้หมดเลย
อืม
นักดาราศาสตร์ก็เลยคิดว่าหรือมันจะมีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่อยู่ฝั่งนี้ ที่คอยเหวี่ยงไอ้พวกดาวพวกเนี้ยให้มีพฤติกรรมประหลาดๆอยู่
อืม
อืม
เลยกลายเป็นสมมติฐานว่าเราควรจะมี Planet 9 ดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลกประมาณ 5 เท่าครับเป็น Super Earth นะฮะอยู่บริเวณตรงนี้โคจรรอบดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆ
ซึ่งตอนนี้จะอยู่ตรงไหนของระบบก็ไม่รู้ใช่ไหม
ตอนนี้เรายังไม่รู้ครับเพราะท้ายที่สุดไอเนี้ยคือสมมติฐานจาก การสังเกตการโดยอ้อม
อืม
แต่ถามว่าเราพอจะเดาได้ไหมก็มีเทคนิคในการเดาอยู่เหมือนกัน
อืม
คือเราดูจากตำแหน่งว่าก้อนดาวเคราะห์น้อยพวกเนี้ยอยู่ตรงไหนในวงโคจรแล้ว เพื่อคำนวณย้อนไปดูครับ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายที่เราจะหาว่ามันอยู่ตรงไหนได้นะฮะ
นั่นหมายความว่าตัวเส้นสีม่วงที่เราเห็นมันคือการโคจรของกลุ่มดาวเคราะห์น้อยใช่ไหมฮะส่วนสีส้มคือสิ่งที่เราคาดการณ์ว่าจะเป็นดาว
ครับ
Planet X
ครับ
แล้ว ถ้ามันวงโคจรมันรีขนาดนั้นนะครับในกราฟสีม่วงนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วดาวดวงใหญ่มันควรจะอยู่ด้านซ้ายไหมนะ ที่มันดึงออกไปให้มันมีรี
คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าไอ้กฎของแรงโน้มถ่วงเนี่ย
อืม
อย่างที่เราเรียนกันนะฮะว่าแรงที่กระทำมันจะกระทำกันในทิศตรงกันข้าม ดังนั้นอิทธิพลของตัว Planet 9 เนี่ยตัวดาวเคราะห์ไอ้
อืม
Planet X ของเราเนี่ย ถ้ามันอยู่ฝั่งนี้มันจะตอบโจทย์ได้ว่าทำไมพฤติกรรมหางมันถึงยืดไปทางนี้ เหมือนมันเป็นคนที่คอยเหวี่ยงให้หางมันยืดออกไปทางนี้แทนเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเจอดาวหันมาซีกนี้อยู่อย่างเดียวเจอแบบประมาณ10กว่าดวงแล้วครับที่พฤติกรรมคล้ายกันหมดหันไปทางซีกหนึ่งของระบบสุริยะ
อืม
อืม
แต่ฝั่งนี้ไม่เจอเลยไม่ใช่ว่าเราไม่หานะ
อืม
อืม
ฮะนักดาราศาสตร์ก็พยายามหาอยู่
โอเคถ้าอย่างงั้น
แต่เราไม่เจออยู่ตรงนี้
อืม
เลยแบบคาดเดาว่าหรือมันมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้เป็นดาวเคราะห์ดวงที่9ที่เราหาอยู่หรือเปล่า
อืมมันมีเหตุผลอะไรไหมคะว่าทำไมเราถึงไม่เจอในเมื่อมันมีชุดข้อมูลที่พูดถึงดาวเคราะห์น้อยตั้ง10กว่าดวงว่าเขามีวงโคจรเป็นวงรีน่าจะมีอะไรดึงเขาอยู่แต่ทำไมเราถึงยังหาเขาไม่เจออะ
คือตัว Planet X ของเราเนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลมากๆนะฮะอันนี้ภาพจำลองลักษณะประมาณนี้นะฮะ
อืม
อืม
ดวงนี้ นี่ดวงอาทิตย์
อ
พระอาทิตย์
ไอ้วงสีขาวๆเนี่ยคือจำลองวงโคจรดาวเนปจูน
า
คือปรากฏเป็นเหมือนดาวเล็กๆดวงหนึ่งบนท้องฟ้าเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือมุมมองจากตัว Planet X มองมาในระบบสุริยะ
อืม
แต่จากบนโลกของเรามองออกไปก็ยากไม่แพ้กันนะฮะจุดที่ตัวดาว Planet X จะเข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดห่างไปประมาณ 60,000 ล้านกิโลเมตร
อืม
60,000 ล้านกิโลเมตรเนี่ยคือประมาณ200เท่าระยะห่างโลกดวงอาทิตย์
อืม
และจะใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์น่าจะ 10,000 ปี 10,000 ปีเนี่ยเทียบนะฮะดวงที่ไกลที่สุดอย่างดาวเนปจูนใช้แค่165ปี
ถ้าสมมติว่าตอนนี้เขาอยู่ ปลายนู่นเลยนั่นหมายความว่าอีก
ครับ
5,000 ปีกว่าจะมาถึงเรา
กว่าจะมาใกล้ให้เราเห็นซึ่งจุดไกลสุดอยู่ห่างไปประมาณแสนกว่าล้านกิโลเมตร
โอ้
ถึงแม้ว่าจะใกล้ก็ยังไกลอยู่ดีใช่ไหมคะ
ก็ยังไกลมากๆอย่างในตอนดาวพลูโตเราบอกว่าต้องดูดาวเป็นแสนๆดวงเพื่อแยกหาการเคลื่อนที่ของดาวพลูโต
อืม
อืม
ตัว Planet X เนี่ย จะยากกว่านั้นครับคือนักดาราศาสตร์คนที่ตั้งทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่าการจะสังเกตจากโลกสภาพท้องฟ้าต้อง perfect มากๆไม่มีเมฆอากาศปลอดโปร่งฟ้าโล่งปีหนึ่งอาจจะมีช่วงเวลาที่เหมาะต่อการสำรวจได้แค่1วันเท่านั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ยากมากว่าทำไมเราถึงยังถ่ายภาพไม่เจอเพราะดาวพวกนี้
อืม อืม
นอกจากจะจางแล้วนะครับ 10,000 ปีที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ แปลว่าช่วงชีวิตมนุษย์เราเนี่ย
อืม
อายุ
ไม่ทันแน่นอน
เต็มที่ว่า100ปีอะครับดาวขยับไปแค่นิดเดียว
อืม
อืม
มันดูเหมือนหยุดนิ่งเลยอะครับยิ่งทำให้การค้นหามันท้าทายมากขึ้นไปอีก
ซึ่งเรามีวิธีการวัดไหมครับถ้าเกิดว่าเราอยู่บนโลกอย่างเงี้ยที่แบบว่ามองในวันที่ฟ้าเปิดมากๆนอกจากการเทียบรูปกันหรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือการเทียบรูปกันนั่นแหละ
จริงๆในปัจจุบันเราก็ยังเทียบรูปเป็นหลักอยู่นะครับเพื่อดูว่า ดาวมันขยับไปหรือเปล่า
อืม
อันนี้ยากกว่าการที่เราหาดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ดวงอื่นเพราะว่าการที่เราหาดาวดวงอื่นเนี่ย
อืม
เรามองออกไป เราดูความเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ระหว่างหมุนอยู่รอบดวงอาทิตย์ของเขา บางทีเราดูแสงของดวงอาทิตย์ว่ามัน มืดลงไปเท่าไหร่เราก็เจอดาวเคราะห์ได้
อืม
อืม
แต่ไอ้ Planet X เนี่ย ก็อยู่ในระบบสุริยะเหมือนกับโลก เรามองออกไปเราเจอแต่ความมืด เราไม่มีตัวอ้างอิงเลยอะครับว่าแบบเอ้ยคุณอยู่ตรงไหนคุณมีมวลมากน้อยหรือเปล่า มันเลยทำให้แบบ การหายิ่งท้าทายเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเจอดาวเคราะห์ ที่โคจรอยู่นอกระบบสุริยะแบบเกือบหมื่นดวงแล้ว แต่ทำไม Planet Nine ที่ก็อยู่ในระบบดาวเดียวกันถึงยังหาไม่เจอ เพราะมันมืดเพราะมันไกลแล้วก็แบบเราไม่มีจุดอ้างอิงที่ใช้ในการคุณอยู่ตรงนี้นะหรืออยู่ตรงไหนในอวกาศครับ
มันไกลที่ขนาดแสงจากดวงอาทิตย์ก็คือส่องไปไม่ถึงใช่ไหมมันเลยมืด
อืม
คือแสงจากดวงอาทิตย์ส่องไปถึงครับแต่เมื่อเรามองจากโลกเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นเลยมันจะเป็นจุดที่จางมากๆกว่าแสงจะแบบมาถึงกล้องบนโลกของเราก็ในอนาคตเราอาจจะได้เห็นภารกิจที่ออกไปสำรวจเพิ่มเติมแบบมีกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มีความละเอียดชัดขึ้น
อา
เพื่อช่วยในการสำรวจได้แต่จริงๆเนี่ยในปัจจุบันก็มีความพยายามอยู่นะครับ อย่าง NASA เนี่ยเปิดให้คนทั่วไป ร่วมค้นหา Planet X ได้เหมือนกัน
อืม
คือเราสามารถที่จะแบบเข้าไป search ดูรูปจากที่กล้องโทรทัศน์อวกาศของ NASA ถ่ายไว้ได้ครับชื่อโปรเจกต์ว่า Backyard Worlds Planet 9 คือเข้าเว็บไปปุ๊บแล้วเราเทียบรูปเลยว่ามีดาวขยับไหม
อืม
มี Planet X อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ก็โครงการนี้มีอาสาสมัครหลายแสนคนอยู่เหมือนกันที่ร่วมกันค้นหาข้อมูลอยู่แต่เราก็ยังไม่เจอนะฮะในปัจจุบัน
อืม นั่นหมายความว่ามนุษย์เราก็ยังมีความเชื่ออยู่นะว่ายังไงมันก็ น่าจะมีแหละเจ้าดาวดวงนี้แต่ว่าถ้าจากที่ฟังกรทั้งหมดอะครับมันคือดาวเคราะห์ที่มีมวลมากกว่าโลกประมาณ5เท่าเนาะ
อืม
ใช่ครับ
นั่นหมายความว่ามันอะจะส่งผลกระทบกับดาวเคราะห์น้อย ด้วยทำให้เกิดวงโคจรแบบนั้น
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าวันหนึ่งมันเข้ามาใกล้ ระบบสุริยะเรามากๆครับมันจะส่งผลกระทบอะไรกับดาวอังคารดาวพุธหรือว่าดาวพฤหัสหรือว่าโลกด้วยซ้ำมันจะ
อ่า
ทำให้พวกเราแบบเหวี่ยงออกไปกระจายออกไปด้วยไหมฮะ
หรือเราอาจจะเกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ไหมนะ
แบบมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในระบบสุริยะ
ถ้า ถ้าแบบ เข้ามา
อืม
จริงๆถ้าเอาแค่มวลเนี่ย มวลของมันทำให้เกิดอันตรายได้แต่ข้อดีครับคือดาวดวงนี้ยังอยู่ในระยะที่ปลอดภัยอยู่เข้ามาใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านกิโลเมตรซึ่งอย่างที่โชว์ในรูปนี้ฮะว่าเส้นสีส้มเนี่ยก็คือเนี่ยคือจุดใกล้สุดนะฮะ
อืม
คือตรงนี้แล้ววงโคจรดาวเนปจูนคือเส้นขาวๆเล็กๆตรงนี้ คือถึงแม้ว่าในจุดที่ใกล้ๆเนี่ยก็ยังไกลออกมาอยู่จนไม่มีผลโดยตรงต่อระบบข้าง
อืม
อืม
ในแต่ผลที่อาจจะเห็นได้ชัดก็คือเหมือนเป็นดาวที่คอยเหวี่ยงพวกดาวเคราะห์น้อยไอแถบชั้นนอกเนี่ยครับให้มีวงโคจรที่แปลกไปมากขึ้น อาจจะทำให้มีดาวเคราะห์น้อยบางดวงถูกเหวี่ยงเข้ามา
อืม
สู่ระบบสุริยะชั้นในหรือเหวี่ยงดาวหางเข้ามาให้เราได้เห็นได้
อืม
ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งที่พอเหมาะพอเจาะกันแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากอยู่ สิ่งหนึ่งที่อาจจะอยากเสริมนะครับคือตัว Planet X เนี่ยมันจะมาเติมเต็มช่องว่างของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราครับปัจจุบันเนี่ยครับระบบสุริยะ ดาวเคราะห์หิน อย่างโลกของเราเนี่ยคือเป็นดาวเคราะห์หินที่ใหญ่ที่สุด และดาวเนปจูนคือดาวเคราะห์ก๊าซที่มีขนาดเล็กที่สุด เนปจูนมีมวลมากกว่าโลกถึง17เท่า กลายเป็นว่าเราไม่มีไอ้ดาวตรงกลางอย่างเนี้ยครับ อันนี้คือภาพจำลองของดาวเคราะห์นอกระบบ
อืม
ที่ใกล้เคียงกับกวนของไอ้ Planet X โลกก็เล็กไปเลยเนปจูนก็ใหญ่ไปเลยแต่เราไม่มีดาวตรงเนี้ยอยู่ในระบบสุริยะ
อืม
ซึ่งมันทำให้ระบบสุริยะของเราดูแปลก เพราะเขามีกันทั่วจักรวาล
อืม
ทุกระบบมีดาวที่เป็น Super-Earth อย่างนี้หมดมันก็เลยไปเสริมทฤษฎีครับว่าแบบถ้า Planet X เนี่ยเป็นดาว Super-Earth มันก็คือทำให้เราไม่แปลกกว่าชาวบ้านเพราะ
อืม
เราก็จะมีดาวที่มาเติมเต็มช่องว่างตรงนี้ได้เหมือนกันครับ
อืม
อืมนั่นหมายความว่าเขาสันนิษฐานว่า Planet X ที่เราอาจจะเจอเนี่ยคือ Super Earth ถูกต้องไหมคะเพราะว่าจักรวาลอื่นๆมีอะเราก็น่าจะมีแต่แค่เรายังหาไม่เจอหรือเปล่านะ
ครับคือเราคิดว่าเป็น Super-Earth จากการที่ไอ้ระบบสุริยะอื่นมีเหมือนกันและก็จากอิทธิพลที่เราเห็นไอ้พวกดาวเคราะห์น้อยวงนอกมีพฤติกรรมแบบมีความรีผิดปกติเนี่ยมันอธิบายได้ด้วยการที่เรายัด Planet Nine เนี่ย
อืม
เรายัดไอ้ดาวเคราะห์ดวงเนี้ยไว้ในวงโคจรเนี่ยมันจะอธิบายการเกิดวงโคจรรีๆแบบนี้ได้ในทันทีเลยนะครับ
อา
ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นดาวเคราะห์ ก๊าซหรือว่าควรจะเป็นดาวเคราะห์หินนะ
ด้วยขนาดมวลครับเราคิดว่าเป็นดาวเคราะห์หิน เพราะมวลยังไม่มากในระดับที่แบบจะเป็นดาวเคราะห์ก๊าซได้
อืม
ถ้าจะเป็นดาวเคราะห์ก๊าซเนี่ยจะต้องมีมวลประมาณ 7-8 เท่าของโลกขึ้นไป
อืม
นะฮะถึงจะเป็นดาวเคราะห์ก๊าซก็ถ้าให้นึกภาพครับสมมติไปยืนอยู่บน Planet X ดวงนี้ได้เนี่ย
อืม
เราจะรู้สึกว่าน้ำหนักตัวของเรามากกว่าบนโลกประมาณ5เท่ารู้สึกว่าแบบมันหนักขึ้นใช้ชีวิตยากขึ้นนะฮะ
อืมอืม
แต่สิ่งที่อาจจะต้องเน้นย้ำก็คือถ้ามันมีอยู่จริงด้วยนะครับ
แปลว่าถ้าก่อนเน้นย้ำว่าถ้ามันมีอยู่จริงแปลว่ามันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับคือย้อนกลับไปที่กฎความโน้มถ่วงสากลของนิวตันอย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าแบบนิวตันมั่วหรือเปล่าว่าแบบทำไมยูเรนัสวงโคจรแปลกๆไปได้
อืม
ตอนนั้นนักวิทย์เขาได้ค้นพบดาวเนปจูนทั่วโลกก็เชื่อกันเลยเนี่ยโหกฎนิวตันศักดิ์สิทธิ์แม่นมากวัดเจอดาวเนปจูนจากปลายปากกา
อืม
แล้วนักดาราศาสตร์ก็เลยหันกล้องไปสำรวจดาวพุธ แล้วไปเจอว่าดาวพุธมีพฤติกรรมประหลาดครับ กลายเป็นว่าดาวพุธก็โคจรคลาดเคลื่อนไปจากที่ควรจะเป็น ทฤษฎีมาแล้วครับนี่ไงต้องมีดาวอีกดวงดึงดาวพุธอยู่
ต้องมี
ตั้งชื่อให้เรียบร้อยได้ครับว่าชื่อดาววอลแคนตั้งไว้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บแบบทฤษฎีนิวตันอธิบายอย่างนี้ได้แน่ๆ เวลาผ่านไปนะฮะตัวสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์มันก็มาอธิบายได้ครับว่าจริงๆไอการเคลื่อนที่ของดาวพุธเนี่ยมันมาจากการบิดโค้งของไอตัว space time ตัวปริภูมิเวลาเพราะมันอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากๆเท่านั้นเองไม่ได้ว่ามีดาวอะไรมาดึงดาวพุธอยู่
คำว่าปริภูมิเวลา ดูเซ็กซี่นะ <laughs> น่าสนใจมากครับ
เดี๋ยวแปะไว้ได้เดี๋ยวไว้ไปลงลึกกันได้ในตอนถัดไปนะฮะก็เลยทำให้เนี่ยกฎของนิวตันอาจจะไม่สามารถใช้อธิบายได้ทุกเรื่องจริงๆกฎนิวตันก็ไม่สามารถอธิบาย
แต่ไว้
กับวัตถุที่มีมวลมากๆอย่างเช่นหลุมดำได้ซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เล็กมากๆแบบระดับควอนตัมเนี่ยครับ
อืม
ก็ไม่สามารถใช้กฎของนิวตันวัดได้เหมือนกัน ส่วนในของวัตถุต่างๆที่เรามองเห็นได้เนี่ยถามว่ากฎของนิวตันสามารถคำนวณได้ไหมคำนวณได้นะฮะแต่ค่าที่ออกมาคือมันน้อยจนเราไม่สามารถรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่กระทำต่อกันและกันได้นะฮะ
ผมอาจจะขอย้อนกลับมานิดนึงเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วกันเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีความสงสัยกันอยู่ก็คือที่เราคุยกันถึงดาวเคราะห์หินกับดาวเคราะห์แก๊สที่เราคาดการณ์ว่า Planet X เนี่ยน่าจะเป็นดาวเคราะห์หินใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันมีที่ก่อนบอกว่าดาวเคราะห์หินเราเข้าใจว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นเหมือนโลกที่มีพื้นผิวเหยียบได้แต่ดาวเคราะห์แก๊สคิดว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆกับมวลอากาศเหมือนกับก้อนเมฆหรือเปล่าที่แบบว่าเราเข้าไปได้เลยแล้วทำไมมวลของดาวเคราะห์แก๊สมันถึงมากกว่าดาวเคราะห์หินครับ
เพราะว่าไอ้พวกแก๊สเหล่านี้ครับมันอัดแน่นอยู่ด้วยกัน เป็นกลุ่มก้อนลงมานะฮะลองนึกสภาพว่าแบบเราขยุมเอาพวกไฮโดรเจนอะไรเนี่ยมารวมเป็นก้อนอัดแน่นอยู่ในพื้นที่แคบๆมันเลยทำให้มีมวลที่มหาศาลมากสมมติยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวของดาวพฤหัสนะครับ
อืม
ดาวพฤหัสเนี่ยมีขนาดถ้าเอาแค่รัศมีเนี่ยใหญ่กว่าโลกประมาณ10เท่า แต่ถ้าเอามวลเนี่ยดาวพฤหัสมีมวลมากกว่าโลกประมาณ 1,000 เท่า ด้วยกัน
อืม
นะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามันอัดแน่นอยู่ใกล้กันแบบมากๆเลยในตรงนั้น ซึ่งเนี่ยอันนี้คือความแตกต่าง แม้ว่าดาวเคราะห์ก๊าซนะครับตามหลักเทคนิคก็คือเราสามารถส่งยานลงไป
อืม
ทะลุจากชั้นผิวเมฆข้างบนลงไปได้ครับ แต่ยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ ยิ่งมันมีมวลมาก มันยิ่งมีแรงโน้มถ่วง ยิ่งมีความดันที่มากขึ้น เมื่อเข้าไปถึงใกล้กับใจกลาง ยานอวกาศหลายๆลำที่เราส่งไปก็ถูกบีบขยี้ เมื่อเข้าไปถึงแกนของดาวที่ลงไปลึกยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งจริงๆเรื่องบรรดาเนี่ยดาวเคราะห์หินดาวเคราะห์ก๊าซผมว่าไอเนี้ยน่าสนใจเดี๋ยวเก็บไปเล่าเต็มๆได้ว่า เรารู้ได้ไงว่าข้างใต้ดาวเคราะห์แก๊สเป็นอย่างไร
อืม
แล้วมีภารกิจไหนบ้างที่เราเคยพุ่งไปสำรวจดาวพวกนี้กันบ้าง เดี๋ยวเก็บไปเล่าเพิ่มได้ค่ะต่อจากตัวการสำรวจ Planet X ในครั้งนี้กันนะฮะ
ซึ่งถ้าเอาจริงๆเรารู้สึกว่ามันมีความพยายามเยอะมากๆนะที่จะค้นหาว่าดาว Planet X เนี้ยมันอยู่ตรงไหนมันมีหรือไม่มีทั้งการใช้กล้องโทรทัศน์หรือว่าการที่เปิดโครงการให้นักวิทยาศาสตร์หรือใครก็ได้ที่จะมาถ่ายภาพแล้วลงในเว็บไซต์นี้หน่อยแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังหาไม่เจอหรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะ
ไม่มีอยู่จริง
ไม่มีก็ได้หรือเปล่านะ
เราอาจจะอธิบายได้ว่าเป็นพวกก้อนดาวเคราะห์น้อยหลายๆดวงมาช่วยดึงหรือเปล่า
อืม
อืม
หรืออาจจะมีหลุมดำอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเล็กๆก็อาจจะเป็นไปได้
อา
หรือพวกเราแค่เพิ่งเริ่มสำรวจอะครับแล้ว
อืม
มันมีเป็น bias เราแค่เห็นข้อมูลแค่กลุ่มนิดเดียว แล้วเราไปคิดว่านี่ไง ข้อมูลเนี่ยมันตรงกับการที่ต้องมี Planet Nine เพื่อเอามา support เอามาสนับสนุนว่า เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องค้นหาดาวดวงนี้นะ อาจจะเป็นปัจจัยการเมืองด้วยหรือเปล่า
อืม
เพื่อ
อืม
ให้ได้งบประมาณมาสำรวจดาวดวงนี้
แต่ผมเชื่อนะว่ามีอะ
นะฮะ ผมก็อยากให้มีเหมือนกัน
ดูจากข้อมูลพวกนั้นนะ
แต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่
<laughs> อืม
เราไม่เข้าใจเกี่ยวกับระบบสุริยะ เราเพิ่งเริ่มส่องกล้องออกไปได้ไม่นาน เราเพิ่งเริ่ม survey โดยรอบได้ในช่วงสั้นๆเท่านั้นเอง
อื
ยังมีอีกหลายเรื่องที่รอให้เราไปสำรวจเพิ่มเติมกันอยู่
มๆ
อืม
และ Planet X จะมีจริงไหมก็ อาจจะได้คำตอบในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าทุกคนก็ต้องคอยติดตามข่าวสารอวกาศแล้วก็สามารถมาเติมความรู้ได้ในรายการอวกาศคาดไม่ถึงของพวกเราครับสำหรับวันนี้ผมพัตเตอร์กรแล้วก็นิวก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
พบกันใหม่การสำรวจครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.